ก่อนอื่นทักทายเข้ามาสบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เราจะมาเบิ่งเนาะอาหารจีนที่หรูหราเนาะ เล่าปานใหญ่ผู้ใจดีเขาจัดงานเลี้ยงเนาะเกี่ยวกับอาหารจีนเนาะมีหลากหลายเมนูที่เลี้ยงพนักงานอยู่ในบริษัทวังเยี่ยมสามเหลี่ยมคำเนาะที่มีอาหารหลากหลายแนวชนิดเราสามารถเลือกกินได้เนาะอาหารประเภทใดมีทั้งไวน์มีทั้งหยังอีกต่างๆเนาะมื้อนี้คอนพีคอน พี เอ็ม ซี จัดเต็มที่เลยมื้อนี้ปราบเรียบไปจานหนึ่งเนาะอาหารจีนนี่ก็เป็นอาหารประเภทหนึ่งเนาะที่แซ่บเนาะต่อคล้ายกับอาหารลาวของเรานี่เนาะ
คนรอเด้อ <laughs> ว่ามุมกล่องเลย
แล้ว อันไหนแซ่บกว่าหมูวะมันคือว่าหมด อันตัวนี้เนี่ยมดนี่แซ่บสนใจ
คือกันแหละ
คือกันอันเดียวกันเบิดบ่โอ้แต่มันมันจางแล้วเนาะ
C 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 C
เป็นน้ำส้มน้ำหวานเนาะนี่
C C
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ